จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าเอาชุดอะไรก็ได้ตามใจคนดูนะครับ ตกลงนะครับผม ลงเอยที่ชุด เริ่มครั้งแรกนะครับ วันนี้ผมก็จะไปจัดตามคำขอเลยนะครับผมขอตัดภาพหน่อยนะครับ ไปครับผม วันนี้เราจะเอากระทะฟาดทั้งเกมนะครับ โอเคไหมครับคนดู นะครับ ผมจะเอากระทะฟาดทั้งเกมนะครับผม แต่ถ้าคลิปนี้ถึง 24 นะครับ คลิป อันที่ผม ทำไปนะครับผม แต่ผมก็จะทำต่อนะถ้าถึง 24 นะ ตัดภาพก่อนนะคนดูนะ ไปครับผม ไปครับหนึ่งศพครับ โอ้ย ผมโดนนะครับ นี่ครับ เวลาเราจะขึ้นชาร์จใครนะครับ เราต้องกด skill หงอคงนะครับผม ถ้าใช้เป็นแบบนี้ ผมนิยมให้กด skill หงอคงนะครับ ขอย่อป่ะครับ แป๊บนึงนะครับ ไม่เป็นไรอะครับคนดู ต่อกันเลยครับ เราเพิ่งคิวได้2 คิวเองอะ อุ้ยทำไมเขาใช้ปืนซองควง ทุกคนเลยอะครับ ซองควงมันฮิตเหรอครับผม ทำไมเขาไม่อ่อนให้เราอะครับ นี่อะครับผม เป็นไงอะครับ ปิดตำนานซองควงอะครับ โดนมีดฟันหัวแตกอะครับผม ปิดตำนานซองควงไหมล่ะครับ โอ้ย ผมโดนอะ เหมือนเขาแค้นผมอะ ใช่ไหมครับ เนี่ย โอ้ย โอ้ ทุกคนเขาใจร้ายกับผมอะ โอ้ ฆ่าผมเลย นี่ไงครับ โอ้ โคตรใจร้ายอะ นี่ไงครับ ไปครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับผม ไปแล้ว